ดูแลนกอย่างไรในช่วงหน้าฝน
ยกมือบรรจงและขึ้นตรงเนื้อหัวฟากเนื้อฟากตัวผมลุกลานเจ้าปักใต้สำเนียงบ้านชานฟังแล้วมันแข็งแข็งโกภาษาทองแดง แข็งแข็งแต่จริงใจ
สวัสดีครับ มาเจอกันอีกครั้งกับกับผมช่างเชษฐ์สงขลาและช่องนายช่างฟาร์มนก มีอยู่หนึ่งเรื่องนะครับที่ผมตั้งใจจะทำตั้งแต่ก่อนน้ำจะท่วม แต่สุดท้ายก็ไม่ทันครับ น้ำเกิดท่วมเสียก่อนนะครับ แต่มองอีกมุมหนึ่งนะครับ คิดอีกมุมหนึ่งก็ดีเหมือนกันนะครับ เราทำกันหลังจากน้ำท่วมก็จะได้ข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจนนะครับ ข้อมูลที่เกิดขึ้นจริงๆ ที่ใช้ได้จริงๆ ที่สูญเสียจริงๆนะครับ และปีนี้น้ำท่วมใต้หนักมากนะครับ ในพื้นที่หาดใหญ่ตอนนี้ก็ เยอะมากๆนะครับ สูญเสีย กันเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพย์สิน หรือแม้แต่เรื่องของการเสียชีวิตนะครับ ซึ่ง ก็ บ่งบอกอะไรเราได้หลายๆอย่างนะครับ ได้หลายๆอย่างนอกเรื่องนิดนึงนะครับ เมื่อก่อนผมคิดว่าหลังคาเมทัลชีตเป็นหลังคาที่แข็งแรงนะครับ เป็นหลังคาที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้ ป้องกันโจรได้ ป้องกันขโมยได้นะครับ แต่พอเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เราก็ได้รู้ว่าบางครั้ง มันก็มีเหตุผลของมันนะครับ หลังคากระเบื้อง ก็สามารถที่จะเปิดและก็ ขึ้นไปอยู่บนหลังคาได้เร็วกว่าหลังคาเมทัลชีตที่จะต้องใช้เครื่องมือในการตัดทางนะครับ หลายๆชีวิตก็สูญเสียไป เพราะ ความแข็งแรงนะครับ เพราะความ ต้องการที่จะป้องกันขโมยนะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้ว่ายิปซัมนะครับ ก็เหมาะที่จะทำเป็นฝ้าเพดานนะครับ หลายๆคนก็ใช้พวกแผ่นวีว่าบอร์ดนะครับ ซึ่งแข็งแรงกว่าไปทำฝ้าเพดาน บางคนก็ใช้ผนังห้องเย็นไปทำฝ้าเพดาน พอถึงเวลาก็ไม่สามารถที่จะ หนีออกจากทางหลังคาได้นะครับ ก็โอเคนะครับ นอกเรื่องกันนิดหน่อย ทีนี้มาโฟกัสนะครับ ในเรื่องที่ผมจะคุยดีกว่านะครับ นั่นก็คือเรื่องราวของ ดูแลนกอย่างไรในช่วงที่ ฝนตกนะครับ ในช่วงหน้าฝนนะครับ คือ หลายๆคนเนี่ยนะครับเลี้ยงนกแล้วก็ผ่านมาหลายๆช่วงฤดูกาลนะครับหลายๆปีก็ไม่เกิดปัญหานะครับแต่พอมาถึงช่วงที่มันเกิดวิกฤตการณ์นะครับเกิด ช่วงที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับก็ เกิดปัญหากันนะครับแล้วก็อาจจะแก้ไม่ทันนะครับ วันนี้เรามาคุยกันนะครับในเรื่องราวของ อาการดูแลนกในช่วง ฤดูน้ำหลากหรือว่าฤดูฝนนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่หนึ่งในเรื่องราวของอาหารเมื่อวานนะครับผมทำคลิปไว้แล้วนะครับเรื่องราวของการให้นกกินอาหารให้หลากหลายเพื่อที่จะสามารถอ อยู่รอดได้ในช่วงเกิดวิกฤตการณ์อาหารขาดแคลนนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของพยายามให้นกกินอาหารให้มันหลากหลายนะครับในช่วงเวลาที่เกิดวิกฤตการณ์เราอาจจะหาอาหาร เพียงหนึ่งชนิดไม่ได้อย่างเช่นว่าเราให้นกกินอาหาร เอ อยู่แล้วพอถึงเวลาเราหาอาหาร เอ ไม่ได้ถ้านกเรากินไม่หลากหลายก็อาจจะเสียชีวิตได้โดยง่ายนะครับ ข้อที่สองนะครับเรื่องราวของที่ในการ เก็บนกนะครับ คือเวลาช่วงฤดูหน้าร้อนเนี่ยเราก็สามารถที่จะแขวนนกไว้ริมชายคานะครับ ฝนมันไม่ตกเราก็แขวนไว้ตรงนั้นได้แล้วก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับที่เวลาเราเลี้ยงนกทีแรกตั้งใจแหละว่าจะเลี้ยงสักสี่ตัวห้าตัวแต่พอเลี้ยงไปเลี้ยงไปนกมันงอกมาเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยนะครับจนทำให้ที่แขวนของเราอ่ะมันมีน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาช่วงหน้าฝนนะครับเราจะต้องเอานกเข้าไปแขวนเอาไว้ให้พ้นจาก ฝนสาดและก็พ้นจาก ละอองฝนพ้นจากลมนะครับเพราะฉะนั้น ข้อที่สองนั่นก็คือเรื่องราวที่แขวนนะครับในช่วงหน้าฝนจะต้องเอานกไปแขวนในพื้นที่ที่ไม่โดนละอองฝนไม่โดนลมนะครับ ไอ้เรื่องโดนฝนไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วมันโดนไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ข้อต่อไปนั่นก็คือเรื่องราวของการดูแลนะครับดูแลอาหารนะครับในช่วงหน้าฝนหลายๆคนอาจจะคิดว่าใส่อาหารไว้แล้วเพียงพออย่างปกติเราใส่อาหารสามวันครั้งอย่างเนี้ยนะครับแต่พอมาถึงช่วงหน้าฝนเราไม่สามารถที่จะใส่อาหารสามวันครั้งได้เพราะว่าบางครั้งนะครับความชื้นในใน ช่วงหน้าฝนเนี่ยจะทำให้อาหารมันเกิดเชื้อราได้โดยง่ายนะครับเพราะฉะนั้นอาหารจะต้องดูทุกวันนะครับในช่วงหน้าฝนไม่จำเป็นจะต้องใส่ในปริมาณที่มากจนเกินไปนะครับแล้วก็พยายามที่จะดูทุกวันเพราะว่าบางครั้งอาหารมันยังมีอยู่นะครับแต่นกมันกินไม่ได้เพราะว่ามัน ขึ้นราหมดแล้วนะครับ และก็เรื่องของน้ำนะครับหลายๆครั้งนกก็เสียชีวิตเพราะขาดน้ำในช่วงหน้าฝนซึ่งหลายๆคนคิดว่าหน้าฝนมันจะอะไรนักหนากับน้ำนะครับบางครั้งเราคิดว่าฝนตกครับแต่เราลืมไปว่าฝนมันตกอยู่นอกกรงนกนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องดูแลนะครับต้องดูแลต้องสำรวจในเรื่องของน้ำทุกๆวันเช่นกันนะครับบางครั้งน้ำมันไม่ได้หมดหรอกครับแต่ว่าน้ำมันสกปรกพอน้ำมันสกปรกนกมันก็ไม่ยอมกินก็อาจจะเสียชีวิตได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นน้ำก็เป็นอีกหนึ่งข้อสำคัญนะครับที่ต้องดูแล ดูตลอดนะครับในช่วงหน้าฝนละเลยไม่ได้เช่นกันนะครับ ข้อต่อไปในเรื่องราวของขี้ครับ ขี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับในช่วงหน้าฝน หลายๆคนพอมันเกิดหน้าฝนแล้วก็ไม่ค่อยมีน้ำจะล้างบ้างและกลัวว่าพอล้างแล้วกรงมันจะผุนะครับกลัวว่ามันจะชื้นไม่แห้งแล้วกรงอาจจะผุได้นะครับก็เลยไม่ได้ล้างขี้นกและไอตัวขี้นกนี่แหละครับมันไปทำให้มันเกิดความชื้นพอเกิดความชื้นแล้วมันอาจจะทำให้นกอะครับเป็นหวัดอาจจะทำให้นกป่วยอาจจะทำให้นกปอดบวมได้นะครับเพราะฉะนั้นน้ำก็ เอ้ยขี้นกก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ต้องดูแลแล้วก็ต้องล้างต้องเคลียร์กันตลอดนะครับ ถ้าอย่างบ้านใครที่แขวนนกเอาไว้แล้วข้างล่างเป็นดินผมแนะนำว่าช่วงหน้าฝนให้เอาแผ่นรองขี้ออกนะครับแล้วก็ปล่อยให้ ขี้ลงดินไปเลยนะครับเพราะว่า ถ้าเราใส่แผ่นรองขี้ไว้แล้วมันเกิดมันเกิด นกขี้ลงมาแล้วมันมีความชื้นความชื้นมันก็ระเหยขึ้นโดยเฉพาะคลุมผ้าไว้ด้วยแล้วความชื้นจากขี้นะครับมันขึ้นไปแล้วมันก็อบอวลอยู่ในผ้านะครับก็จะทำให้นกเราป่วยได้ง่ายขึ้นนะครับ เรื่องขี้แล้วต่อไปก็เป็นเรื่องราวของ ของกรงนะครับของกรงนะครับก็ระมัดระวังนะครับในเรื่องราวของกรงที่เปียกชื้นกรงที่เปียกชื้นก็อาจจะทำให้นกป่วยได้ง่ายเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ากรงของคุณเปียกนะครับผมแนะนำให้เอาผ้าออกทั้งหมดเอาแผ่นรองขี้ออกนะครับแขวนไว้โล่งๆรอให้กรงแห้งก่อนแล้วค่อยใส่แผ่นรองขี้ค่อยคลุมผ้านะครับ ข้อต่อไปในเรื่องของผ้าเปียกครับ หลายๆคนพอฝนตกแล้วก็เป็นห่วงนกก็เอาผ้ามาคลุมคลุมทั้งกรงเลยนะครับผลปรากฏว่าฝนมันสาดมันมีละอองฝนและทำให้ ผ้าที่คลุมกรงมันเปียกพอผ้าคลุมกรงเปียกเนี่ยครับมันแทนว่ามันจะช่วยทำให้อบอุ่นมันจะกลายเป็นทำให้ยิ่งเปียกชื้นยิ่งเย็นขึ้นนะครับมันเหมือนกับ เราเราโดนฝนมาและเรามาห่มผ้าแต่ผ้านั้นเปียกนะครับแทนว่ามันจะหายหนาวมันกลับกลายเป็นยิ่งหนาวขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นระมัดระวังนะครับถ้ากรณีที่อยู่ในบ้านมิดชิดเราคลุมผ้าเพื่อที่จะให้นกมันอบอุ่นขึ้นแบบนี้โอเคนะครับแต่ถ้ากรณีที่เราแฝงเอาไว้ชายคาแล้วมันโดนละอองฝนและเราคลุมผ้าไว้นะครับจะยิ่งทำให้นกเปียกนกชื้นอีกนะครับ เพราะฉะนั้นในกรณีที่แขวนไว้ชายคาและต้องการจะคลุมผ้าเพื่อกันฝน ผมแนะนำให้คลุมเอาไว้ครึ่งเดียวนะครับ เพื่อให้อีกครึ่งหนึ่งมันสามารถที่จะถ่ายเทได้ นกก็จะไม่หนาวจนเกินไปนะครับ หรือว่าถ้าอยู่ในบ้านอยู่ในที่ที่มิดชิดอยู่ในโรงเรือน ไม่คลุมผ้าเลยก็ดีครับ ก็ดี ถึงนกอาจจะเย็น กว่ากว่าคลุมผ้านิดหน่อยนะครับ แต่อย่างน้อยมันก็ไม่ชื้นนะครับ มันก็ไม่ ทำให้เป็นปอดบวมได้โดยง่ายนะครับ ข้อต่อไปนะครับ ข้อต่อไปในเรื่องราวของ สัตว์ร้ายนะครับ ที่อาจจะมากับฝนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนู นะครับระมัดระวังนะครับ หลายๆคนเอานกเข้าไปแขวนในที่ที่ปลอดภัยแล้ว แต่ลืมคิดเรื่องหนูไปนะครับ ลืมคิดเรื่องหนูไป พอเอาไปแขวนแล้วหนูเองมันก็โดน ข้างนอกมันก็ไม่มีที่จะอยู่น้ำท่วมรูบ้าง ไม่มีอาหารบ้าง มันก็เข้ามาอาศัยอยู่ในบ้านคนนะครับ ทีนี้นกเองก็เราก็แขวนเอาไว้แล้วมันก็ ขึ้นได้ง่ายนะครับ ทีแรกอาจจะไม่ได้คิดไปกินนก คิดไปกินอาหาร คิดไปกินกล้วยนะครับ แต่เผลอเลยนกมันตกใจ หนูก็ตกใจ ทีนี้ก็อาจจะกัดนก อาจจะทำให้เกิดการสูญเสียได้นะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องราวที่แขวนนะครับ ในช่วงหน้าฝนก็ระวังหนูด้วยนะครับ อีกข้อหนึ่งนั่นก็คืองู งูบางทีมันก็หนีน้ำมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น งูพิษต่างๆ หรือว่างูเหลือมงูหลามนะครับ ก็หนีน้ำมา หนีน้ำมาก็เอามาอาศัยบ้านคน มาเจอนกนะครับ มันก็หิวโหย หิวโหยก็อาจจะเกิดการ กินนกทำให้เกิดการสูญเสียได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นในช่วงหน้าฝนก็ต้องระมัดระวังและก็ดูแลกันด้วยนะครับ ว่างูมีในพื้นที่ของเราหรือเปล่านะครับ อีกข้อหนึ่งนะนั่นก็คือผึ้งครับ ผึ้งก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่หลายๆท่านอาจจะไม่เคยเจอและก็ไม่คิดว่าจะเจอนะครับ บางทีอ่ะเดี๋ยวนี้เขามีการเลี้ยงผึ้งนะครับ แล้วก็ใกล้ๆบ้านเราเขาเลี้ยงผึ้งพอช่วงฤดูหน้าร้อนก็เป็นเป็นเรื่องราวปกตินะครับผึ้งมันก็ไปหากินเกสรเกสรดอกไม้ได้นะครับ แต่พอช่วงหน้าฝนผึ้งมันก็ไม่มีอะไรจะกินนะครับ มันก็เลยมาหากินในพื้นที่ที่เรามีการเลี้ยงนกนะครับผึ้งเขาได้กลิ่นความหวานจากพวกผลไม้ต่างๆที่เราให้นกกินนะครับเขาก็มากินกล้วยกินอะไรที่เราใส่ให้นกกิน แล้วก็พอนกไปกวนเขานะครับเขาก็ ตกใจแล้วก็อาจจะต่อยเอานกทำให้นกเกิดการเสียชีวิตได้เช่นกันนะครับ ผึ้งก็เป็นหนึ่งเรื่องสำคัญนะครับในช่วง หน้าฝนนะครับต้องดูแลด้วยนะครับในเรื่องราวของผึ้งนะครับ ข้อต่อไปนั้นก็คือเรื่องราวของการอาบน้ำครับ หลายๆท่านคิดว่าพอมาถึงช่วงเวลาหน้าฝนอย่างนี้นะครับนกไม่อยากอาบน้ำจริงๆเราคิดผิดครับนกก็เหมือนคนแหละครับพอช่วงหน้าฝนเนี่ยเขาตัวเหนียวนะครับเขาตัวเหนียวแล้วพอไม่ได้อาบน้ำมันจะเกิดความเย็นนะครับทำให้ เขาเย็นได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับพอเมื่อไหร่ก็ตามที่ฝนหยุดนะครับฝนหยุดก็เราทยอยเอานกมาอาบน้ำอาจจะเอามาอาบทีละตัวสองตัวนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้พออาบน้ำเสร็จก็ผึ่งให้แห้งนะครับถ้าผึ่งให้แห้งไม่ได้จริงๆก็เอาไปกกไฟครับเอาไปกกไฟเพื่อให้นกมันแห้งหน่อยนะครับนกมันก็จะได้นอนได้หลับได้สบายได้อุ่นขึ้นนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของการควบคุมอุณหภูมิครับ หลาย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 คนไม่ค่อยให้ความสนใจในเรื่องนี้นะครับก็คิดว่านกในธรรมชาติเนี่ยเขาสามารถอยู่ได้โดยไม่ต้องควบคุมอุณหภูมินะครับแต่เราลืมไปว่านกในธรรมชาติก็สามารถที่จะเคลื่อนย้ายไปอยู่ในพื้นที่ที่อบอุ่นได้นะครับอาจจะไปอยู่ในต้นไม้ใหญ่ๆแล้วก็อาจจะอยู่รวมฝูงกันให้ความอบอุ่นซึ่งกันและกันนะครับแต่พอเราเอามาเลี้ยงเนี่ยเขาอยู่ในกรงเดี่ยวๆนะครับเขาไม่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายไปตรงไหนหรือว่าไม่สามารถที่จะไปนอนเป็นฝูงได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ควบคุมอุณหภูมิครับผมคิดเอาไว้นะครับว่าจะทำแบบว่าเป็นการควบคุมควบคุมอุณหภูมิแบบเป็นระบบนะครับเราใช้ตัวตั้ง ตัวตัว temper ตัววัดอุณหภูมินะครับพอถึงอุณหภูมิที่ต่ำกว่าสามสิบสองก็ให้หลอดไฟเปิดหรือว่าให้ฮีตเตอร์เปิดนะครับเพื่อจะทำความร้อนพอทำความร้อนได้อยู่ในระดับที่อุณหภูมิอยู่ที่สามสิบสอง สามสิบสามอย่างเงี้ยก็ให้ ตัวควบคุม timer ควบคุม temper ปิดนะครับ ก็คิดเอาไว้แต่สุดท้ายก็ยังทำไม่เสร็จนะครับเกิด ฝนตกใหญ่แล้วก็น้ำท่วมซะก่อนนะครับปีนี้ผมเองก็เลยใช้หลอดไฟนะครับหลอดไฟไส้หลอดไฟโบราณนะครับก็อาจจะกินไฟหน่อยนะครับแต่ก็ควบคุมแต่ก็ช่วยในเรื่องของการควบคุมอุณหภูมิได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงหน้าฝนถ้าเป็นไปได้ก็หาหาไฟกกนกซะหน่อยนะครับให้ ควบคุมอุณหภูมิให้นกมันได้อบอุ่นซะหน่อยก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ แล้วก็ อีกอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องราวของการดูแลนะครับดูแลทั่วๆไปอย่าให้ฝนสาดอย่าให้โดน ละอองฝนอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ ระมัดระวังในเรื่องสัตว์ร้ายต่างๆนะครับก็ประมาณนั้นนะครับคร่าวๆประมาณนั้น ผมเองเสียใจมากๆที่ไม่ได้ทำคลิปนี้ก่อนที่น้ำจะท่วมนะครับมาทำเอาตอนที่น้ำมันท่วมไปแล้วหลายๆท่านก็สูญเสียไปแล้วแล้วอาจจะรู้สึกว่ามันสูญเสียแล้วมึงมาพูดแล้วมันจะได้อะไรนะครับแต่ก็มองในมุมหนึ่งก็คือ ผมเองก็ได้เจอ หลายๆเรื่องด้วยตัวเองนะครับชัดเจนแล้วก็พี่ๆหลายๆท่านที่ฟังอยู่ก็อาจจะได้เจอด้วยตัวเองแล้วก็สามารถที่จะเอา ข้อมูลต่างๆที่ผมพูดไปปรับปรุงแก้ไขนะครับสำหรับเรื่องราวของฝนที่จะตกลงมาอีกหรือว่าปีหน้าที่เราจะต้องเจอกับ วิกฤตการณ์เรื่องราวของฝนอีกนะครับ ก็ ประมาณนั้นนะครับสุดท้ายก็ ขอแสดงความเสียใจกับหลายๆฟาร์มนะครับไม่ว่าจะเป็นที่อำเภอหาดใหญ่ แล้วก็อีกหลายๆอำเภอในจังหวัดสงขลารวมถึงพี่ๆที่อยู่ทางปัตตานียะลานะครับนครศรีธรรมราชแล้วก็พี่ๆที่ อยู่ที่อื่นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือที่น้ำท่วมมาก่อนนี้นะครับแล้วก็ทุกๆคนนะครับขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของ สัตว์เลี้ยงแสนรักนะครับแล้วก็ขอแสดงความเสียใจไปจนถึงพี่ๆที่สูญเสียสมาชิกในครอบครัวด้วยนะครับกับผมช่างเชษสงขลาและช่องนายช่างฟาร์มนกขอแสดงความเสียใจเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่สูญเสียไม่ว่าจะสูญเสียทรัพย์สินสูญเสียสัตว์เลี้ยงหรือสูญเสียสมาชิกในครอบครัวนะครับ สำหรับวันนี้กับผมช่างเชษสงขลาก็เหมือนเดิมนะครับฝากพี่ๆทุกท่านฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็มีอะไรนะครับที่อยากจะถามผมติดขัดตรงไหนก็สามารถถามผมได้ทุกเรื่องไม่ต้องเป็นกังวลครับว่าท่านจะซื้อนก ซื้อสัตว์จากผมหรือไม่นะครับแต่ถ้าท่านติดขัดปัญหาในเรื่องราวของการเลี้ยงนกเลี้ยงสัตว์หรือว่าติดขัดปัญหาในเรื่องราวของ วิธีการเช็คเพศหรือว่าเรื่องราวของสายพันธุ์ต่างๆก็สามารถถามผมได้ในทุกๆเรื่องผมยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะตอบทุกๆคำถามของพี่ๆนะครับ สำหรับวันนี้กับผมช่างเจ๊สงขลาขอบคุณทุกท่านมากๆที่ติดตามเสมอมาแล้วก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจกันมาในทุกๆช่องทางขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านที่ถามกันมาว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็ประมาณนั้นปีนี้ผมสูญเสีย นกขุนทองไปหนึ่งตัวนะครับแล้วก็นกอีกหลายๆตัวก็บอบช้ำจากการน้ำวิกฤตการณ์น้ำท่วมใหญ่นะครับก็ดูแลบำรุงฟื้นฟูกันต่อไปสำหรับวันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ